สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันสำหรับวันเสาร์ ที่ 21 เดือนสิงหาคม 2564 กับผมจำนงค์ ไชยมงคลนะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดแบบสบายๆ แต่ว่า เป็นวันหยุดแบบสบายๆนะครับแต่ในชีวิตคนไทยนั้นเราไม่ได้สบาย เหมือนเป็นวันหยุดสมัยก่อนถ้ามีวันหยุดก็เป็นวันพักผ่อน นะผ่อนคลายกันบ้างบางที่ก็ทำงาน นะบางที่ก็ไม่ได้ทำงาน แต่ความสุขเรามีจากว่าเอาละนะครับมีเงินมีทองในการที่จะไปจับจ่ายใช้สอยไปซื้อน่นไปกินนี่ได้บ้าง แต่วันนี้วันหยุดไม่ได้เป็นวันหยุดที่มีความสุข แต่เป็นวันหยุดที่มีความหดหู่เป็นวันหยุดที่มีแต่ความเครียดในสังคมไทย ผมก็เลยเอาหัวข้อจากประเด็นการวิเคราะห์ ในภาคส่วนต่างๆเอามาพูดคุยกันวันเสาร์ นะอย่างน้อยๆเราจะได้รู้ว่าการเตรียมพร้อมหรือการเตรียมการของเรานั้นเนี่ยครับเราจะอยู่เราจะกินกันยังไง วันนี้นะครับสิ่งที่คนไทยห่วงมากนะครับ หนึ่งก็คือโควิดนี่แหละครับการติดเชื้อห่วงเรื่องการติดเชื้อ กรุงเทพมหานครนี่กรุงเทพโพลเนี่ยออกมาก็ห่วงการติดเชื้อความจริงไม่ใช่กรุงเทพอย่างเดียวนะครับพี่น้องทั้งประเทศ ห่วงเรื่องการติดเชื้อโควิด ห่วงเรื่องวัคซีน ที่รัฐบาลไปไหนไม่รอดสุดท้ายก็หันมากลับใช้ชิโนแวค โดยอ้างว่า ชิโนแวคเข็ม1ชิโนแวคเข็ม2แล้วค่อยไปตามแอสตราเซเนกาเข็ม3ทั้งที่ไอชิโนแวคนี่นะครับผลต่างๆมันก็ออกมาหมดแล้วว่ามันไม่สามารถที่จะไประงับไปต่อต้านไปป้องกันสายพันธุ์ไอเดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียได้ แต่ก็พยายามจะซื้อกัน นะครับไม่มีอะไรจะฉีดให้ก็เอาชิโนแวคมาฉีดให้ แล้วไปรอแอสตราเข็ม3ผมว่าถ้ารอแบบนี้คุณจะรอไปเพื่ออะไรรอเอาแขนไปเจ็บ แล้วก็ไม่ได้ผลอะไรทั้งสิ้น ในการที่จะไปป้องกัน นะ แล้วไปรอเข็ม3มันจะได้เมื่อไหร่เพราะเข็ม3ซึ่งเป็นแอสตรา นายอนุทินนี่หาได้ปีหนึ่งเดือนหนึ่งกี่โดสครับตอนนี้จากเดิมบอกว่าเราจะได้แน่ๆ10 ล้านโดสตั้งแต่เนี่ยสิงหากันยา นะ วันนี้ได้กี่โดสแล้วครับ นะอย่างมากก็ 5-6 ล้านโดสได้หรือเปล่ายังไม่ทราบ แล้วให้ประชาชนฉีดเข็ม1เข็ม2ชิโนแวคไปก่อนแล้วค่อยไปรอแอสตรา ถ้าสมมติว่าคุณให้เขาฉีดเข็ม1เข็ม2 1เจ็บแขนนะครับ2เสียเงินงบประมาณโดยใช่เหตุ แล้วปรากฏว่าเข็ม3แอตตามาไม่ทันเวลาเข็ม1เข็ม2ก็ล้มเหลว สิ่งเหล่านี้แหละครับคือข้อกังวลประการแรกที่คนไทยห่วงเรื่องการติดเชื้อ วันนี้การแก้ปัญหาของประเทศจะทำได้ประการสำคัญเลยคือการหาวัคซีนที่มีคุณภาพมาฉีดให้กับประชาชนนะครับ แต่รัฐบาลนี้บอกว่าทำไม่ได้หรอกครับ นะคุณจะใช้วาทกรรมจะทำให้ดีกว่านี้จะทำอะไรแล้วแต่ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะมันไม่มีทางหรอกครับเพราะสิ่งที่คุณทำมาเนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันดีได้เลย นะอย่าบอกว่าทำดีแล้วมันยังไม่ที่สุดยังพูดผิดเลยเพราะที่ทำมายังไม่มีอะไรที่เห็นแล้วมันดีเป็นรูปเป็นร่างเป็นอะไรที่มันดีอะ สำหรับคนไหนก็ยังมองไม่เห็นนะครับนี่คือการห่วงการติดเชื้อครับ ห่วงอีกประการหนึ่งสำหรับคนไทยวันนี้คือเรื่องตกงาน นะเรื่องตกงานเรื่องคนตกงานเรื่องหนี้เพิ่ม คนตกงานเนี่ยนะครับยอดคนตกงานจะพุ่งทะลุเป็น 100% เลยทีเดียวล่ะครับ นะคนจนเนี่ยจะพุ่งมากกว่า 100% อันนี้ไม่ใช่ผมพูดนะครับ แต่เป็นการวิเคราะห์จากหน่วยงานต่างๆนะหน่วยงานต่างๆเพราะห่วงเรื่องตกงานห่วงเรื่องหนี้สินฮะ หนี้สินที่มันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่ได้ก่อ แต่มันเป็นหนี้เดิม ที่มันมีอยู่แล้วไม่มีปัญญาไปใช้หนี้ รัฐบาลจะช่วยยังไง อันนี้สำคัญนะครับหนี้เพิ่มเนี่ยคือดอกเบี้ยก็เกิด เงินจ่ายต้นก็มีปัญญาจ่ายดอกก็ไม่มีปัญญารายได้ก็หาไม่มี หวังพึ่งจากรัฐในการกู้ในการอะไรต่างๆนะครับสักแต่ว่ามีโครงการครับผมบอกได้เลยครับสักแต่ว่ามีโครงการ แต่ช่วยเหลือได้นิดเดียวครับ อย่างโครงการ SME ลองไปกู้ดิครับง่ายไหม ไม่ง่ายครับโครงการพักหนี้ก็เหมือนกันของธนาคารรัฐต่างๆนะฮะ พักหนี้2 เดือนอย่างเงี้ย ผมถามว่าอีก2 เดือนที่คุณพักหนี้นะครับ มันจะไปแก้อะไรได้ อันนี้เดือนสิงหาเนี่ยนะครับคุณปิดมาตั้งแต่กรกฎาล็อกดาวน์อันนี้ก็สิงหา นะพักหนี้กันถึงเดือนกันยาตุลาต้องเอามาจ่ายหนี้เต็ม มันจะเอาเงินที่ไหนเมื่อสิงหากันยาเนี่ยมันไม่มีรายได้แล้วมันจะเอาตุลาไปที่ไหนมาจ่ายแล้วพ่อ แฮ่จริงๆเลย โง่จริงๆนะฮะ อันนี้มาตรการของรัฐที่มันไม่เข้าใจประชาชนครับ ไม่เข้าใจประชาชนไม่เข้าใจในกระบวนการแก้ปัญหาหนี้เพิ่มจึงเป็นปัญหาครับเศรษฐกิจล้มก็เป็นปัญหาข้อห่วงใยฮะ หนักกว่านั้นประชาชนห่วงตรงไหนรู้ไหมห่วงเรื่องอดตายฮะ ห่วงเรื่องอดตาย ไม่มีจะกินครับ คือถึงขั้นนั้นแล้วจบประเทศไทยวันนี้ท่านผู้ชมฮะ หวังว่าโควิดเสร็จนักลงทุนนี่นะ จะมา ลงทุนในประเทศไทยเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ยากครับ จะหวังนักลงทุนมาลงทุนในประเทศไทยยากครับไม่ง่ายหรอกครับ เหตุหลายประการ นะเหตุหลายประการหนึ่ง เรื่องใหญ่ของประเทศไทยวันนี้คือการทุจริตคอร์รัปชันครับ การทุจริตคอร์รัปชันของประเทศไทยเนี่ยหลังการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยนะเยอะมาก ขนาดมีรัฐธรรมนูญฉบับ60ซึ่งตั้งฉายาว่ารัฐธรรมนูญปราบโกง คุณปราบโกงภาษาอะไรล่ะประยุทธ์จันทร์โอชา ปี62นี่นะถ้าเทียบเมื่อแค่ปี62นะยังไม่เทียบปี64เลยนะครับ อันดับ นะที่องค์กรความโปร่งใสระหว่างประเทศเขาจัดประเทศไทยอยู่นี่นะครับ ลำดับถ้าจะเอาโกงคือโกงมากขึ้น ถ้าลำดับนะ คือโกงมากขึ้นทุกอย่าง ปี62ในคะแนน ถ้าเขาจัดระดับว่าความโกงมากขึ้นนะครับ อันดับ36จาก100นะครับคือ การโกงเนี่ย นะ จากโกงไปหาไม่โกงนะ มี100อันดับประเทศใดได้อันดับที่16เรื่องการโกงนะครับ ถ้าไปจัดอันดับระหว่างประเทศในเรื่องของคะแนนที่แบบอีกมุมหนึ่งที่เขาไล่จากน้อยไปหามาก ประเทศไทยเนี่ยอยู่ในอันดับ101จากเดิมเนี่ยนะครับ อันดับ99รู้สึกจะก่อนปฏิวัติรัฐประหารอยู่อันดับ99แต่พอมาปฏิวัติรัฐประหาร นะครับ เลื่อนเป็นอันดับ101นะครับของการโกงมากขึ้นนะฮะอันดับเนี่ยอาจจะพูดแล้วจะอยู่ที่พูดมุมน้อยไปหามากมุมมากไปหาน้อยแต่สรุปคือโกงมากขึ้น ระบบราชการหลังการปฏิวัติรัฐประหารนะครับเป็นระบบราชการรวมศูนย์เป็นระบบราชการที่ล้วนๆ ประชาชนแทนที่จะสะดวกสบายขึ้น กลับลำบากขึ้นขั้นตอนมากขึ้นยุ่งยากมากขึ้นจากความคิดคนที่มาจากระบบราชการ ไม่สามารถตอบโจทย์ในความตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนได้เลย ประชาชนต้องเป็นขี้ข้าเหมือนเดิม ราชการเป็นเจ้านาย อันนี้คือยุคประยุทธ์จันทร์โอชาที่ยังอยู่เพราะฉะนั้นต่างชาติเขาไม่ชอบอย่างนี้ ประเทศไทยระบบราชการมันต้อง ลด ให้สะดวกและรวดเร็ว คือลดขั้นตอนให้มากต้องสะดวกและรวดเร็ว แต่วันนี้ยิ่งช้ากับยิ่งโควิดยิ่งช้าวันก่อนผมประชุมคณะกรรมาธิการ วิสามัญ พิจารณาแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ เรื่องจัดตั้งบริษัทเรื่องเงินปันผลเรื่องอะไรเกี่ยวกับบริษัทนี่แหละครับ ผมเนี่ยพูดฝากผมรับปากพี่น้องประชาชนได้ว่าผมจะพูด ประชุมวันแรกผมซัดแล้วครับในที่ประชุม นะกรณีที่คิวจดทะเบียนของกระทรวงพาณิชย์เนี่ย นะต้องไปรอกันตั้งตี 3 ตี 4เพื่อรอคิวเนี่ยนะครับผมบอกไปแล้วฮะผมฝากผอ.มีรองอธิบดี กรมการค้าภายในมาเป็นกรรมาธิการด้วยมั้ง นะครับผมเล่นที่ประชุมไปแล้วครับ แล้วยังมาเถียงผมอีกนะอย่างว่าจดทะเบียนเนี่ยภายใน14วันบอกที่ไหนครับ กระทรวงพาณิชย์ให้จดวันสุดท้ายอย่างเดียวบอกไม่มีไม่มีไม่มีได้ไงผมไปเองอ่ะเงียบเลยนะ สิ่งเหล่านี้นะครับมันสะท้อนให้เห็นไหมรัฐบาลมีแต่แก้ตัวนะครับไม่ค่อยแก้ไขกัน มีแต่แก้ตัวแบบน้ำขุ่นๆแล้วก็ไม่แก้ไข ผมไม่สนใจแล้วครับอยู่ในกรรมาธิการผมไม่สนใจฮะสักเท่ากันหมดแล้วครับ ผมซัดในที่ประชุมฝากไว้เลยคราวหน้าเจอกันใหม่วันที่26ที่จะถึงนี้ ไม่ยอมฮะไม่ยอมเรื่องของพี่น้องประชาชนผมไม่ยอมอันนี้คือต่างชาติจะมาลงทุนก็ยากแล้วครับ ยากฮะ เวทีกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรมีความหมายนะผู้ชมครับถ้าประธานกรรมาธิการมีความเป็นกลางแท้จริงนะไม่เอาพรรคการเมืองไปยุ่งเนี่ยจะได้ประโยชน์ครับกรรมาธิการวิสามัญกันถ้าได้คนที่มีคุณภาพเข้าไปก็จะช่วยประชาชนได้เยอะ ผมนี่อยู่ไม่มีทางครับ นะผมไม่ปล่อยอะไรให้เล็ดลอดจากผมไม่ได้เด็ดขาดผมไม่เกรงใจกันทั้งนั้นในเวทีกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งตัวเองก็อยู่หลายคณะอยู่เนี่ยนะครับแต่เข้าใจครับปัญหามันก็เยอะเพราะฉะนั้นโอกาสการลงทุนต่างชาติที่จะเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยมันก็ยาก มันยากครับ มันยาก นะฮะเรื่องอะไรกันเรื่อง การคอร์รัปชันเรื่อง ความเหลื่อมล้ำ วันนี้หลังการปฏิวัติรัฐประหารท่านผู้ชมเชื่อไหมครับความเหลื่อมล้ำของประชาชนเนี่ย นะ มันยิ่งสูงขึ้น มันกลายเป็นประเทศด้อยพัฒนาที่ความเหลื่อมล้ำระหว่างคนรวยกับคนจนเนี่ย ห่างกันไปเรื่อยๆวันนี้คนจนจนลงคนรวยรวยขึ้นนะครับในสถานการณ์ที่โควิดระบาดในสถานการณ์ที่รัฐบาลที่มาจากการสืบทอดอำนาจ คนรวยรวยขึ้นเรื่อยๆครับท่านดูผลกำไรดิครับแต่คนจนไม่มีจะกินไปเรื่อยๆฮะ สมคิดจาตุศรีพิทักษ์บอกว่าคนจนจะหมดประเทศใช่เลยครับ ตายกันทั้งประเทศฮะ <laughs> นะครับ ตายกันทั้งประเทศ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมต่างๆเหล่านี้นะครับมันจึงจำเป็นนะอย่างกรณีอะไรเนี่ยผมโน้ตไว้เนี่ย ช่วง5ปีที่ผ่านมาเรื่องของความเหลื่อมล้ำนะ ปี57นะครับธนาคารโลกเนี่ยนะ เขาพูดถึงคนจนมากขึ้นเนี่ยนะ ปี58เนี่ยอยู่ 7.2% นะครับ ปี57อยู่ที่ 7.2% พอมาปี61มาที่ 9.8 58นี่ยังไม่มีโควิดนะครับ และปี61ก็ยังไม่มีโควิด แต่ความจนเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งสวนทางกับการโปรโมชั่นของรัฐบาลที่บอกว่าเศรษฐกิจเราโตขึ้นโตภาษาอะไรครับคนจนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอันนี้คือข้อมูลที่มันเป็นลักษณะของการไม่ ตอบตามความเป็นจริง ภายใต้การล้มเหลวของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ เรื่องโควิดวันนี้ป่วย 23,159 เสียชีวิตอยู่ที่ 261 ถามว่าประสบความสำเร็จหรือครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพยายามจะบอกว่าโอ๊ยตอนนี้เราเริ่มที่จะมีการควบคุมได้แล้วไม่มีทางหรอกครับ ตราบใดวัคซีนยังหาไม่ได้ วันนี้คนเนี่ย ต้องการนะครับ ต้องการ การเยียวยาเราดูได้นะครับ คนจนคนมีจะกินหรือไม่มีจะกินเนี่ยนะฮะดูจากตรงไหนรู้ไหมครับ วันนี้ประชาชน ลงทะเบียนเพื่อจะต้องการความเยียวยาต่างๆจากรัฐบาลเนี่ยนะฮะ40 ล้านคนโดยประมาณนะท่านผู้ชมครับ40 ล้านคนจากประมาณ68 ล้านคน ท่านคิดดูก็แล้วกันครับ60 กว่าล้านคน ต้องการการเยียวยาถึง40 ล้านคน เท่ากับ2 ใน 3 ของประชากรในประเทศนะครับ อันนี้ยังไม่รวมเด็ก ถูกไหมครับถ้าตัดเด็กออกตัดอะไรออกเนี่ย มันมากกว่า2 ใน 3 ของประเทศ อันนี้เป็นข้อมูลที่มันเป็นสถิติที่มันออกมา นั่นก็แสดงให้เห็นว่าคนไทยเราวันนี้มันลำบากมันไม่มีจะกิน มันก็จะจนไปเรื่อยๆการตกงานจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคนเนี่ยนะครับถ้าพอมีจะกินพอมีรายได้ไม่อยากขอทานอะไรจากรัฐหรอกครับเพราะเราไม่ใช่ขอทาน เราทำมาหากินครับคนไทย ไม่ใช่ขอทาน แต่เมื่อด้วยความไม่มีจะกินรัฐก็พยายามออกนโยบายในลักษณะเหมือนคนไทยเป็นขอทาน วิธีการทำให้คนไทยเป็นขอทานทำไงก็ให้มันจนลงเรื่อยๆพวกเราก็รวยขึ้นเรื่อยๆพวกบรรดารัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีพวกเจ้าสัวต่างๆรวยขึ้นไปเรื่อยๆครับ เพราะอะไรถ้ารวยประชาชนจนคนรวยยิ่งได้เปรียบ เพราะว่าคนจนนะจากสมมติว่าเอาง่ายๆเลยครับขายที่ดิน ถ้าเศรษฐกิจมันดีๆขายไร่นึงสมมติว่าไร่ละแสน พอเศรษฐกิจไม่ดี 50,000 ก็ขายครับ แล้วคนจะซื้อคือใครคนรวยซื้อก็ซื้อของได้ราคาถูก แต่คนจนขายของได้ราคาถูก คนรวยซื้อของได้ราคาถูก เหตุผลนี้หรือเปล่าครับ ที่รัฐบาลนี้อยากให้คนไทยจน เพื่อเอื้อประโยชน์ต่อเจ้าสัวที่เป็นคนรวยใช่หรือไม่นะครับ ไม่มากก็น้อยต้องมีครับ ไม่มากก็น้อยต้องมีครับ ไม่ใช่เป็นข้อกล่าวหาที่เลื่อนลอยหรือว่ามาพูดล้อกัน มีแน่นอนครับ พอรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสมองมันน้อยแก้ปัญหาโควิดหน้าเดียวยังแก้ไม่ได้เลย คนจนก็จนไปเรื่อยๆขายของได้ถูกไปเรื่อยๆได้ตังค์น้อยไปเรื่อยๆคนรวยก็ช้อนซื้อช้อนซื้อซื้อของถูกครับ ธนาคารบริษัทไฟแนนซ์ต่างๆเอาเริ่มสบายเลยครับดอกเบี้ยก็แพง รัฐบาลไม่ได้ช่วยอะไรมากมายลดทิ้งสลึงหนึ่ง มันจะไปมีกระเตื้องเป็นน้ำยาอะไรได้ครับ ก็ช้อนซื้อยึดทรัพย์ยึดรถยึดลาไปขายทอดตลาด ยึดรถไปก็เอาไปขายทอดตลาดขายก็ขายแบบถูกๆซื้อก็ไล่ซื้อกันเองบ้าง ขายถูกๆแล้วเงินไม่พอจ่ายนี่ก็มาฟ้องประชาชน เขาฟ้องได้นะครับท่านผู้ชมครับ กรณีที่เอารถไปคืนแล้วเขายึดรถไปขายทอดตลาดเนี่ยขายก็บริษัทเอาไปขาย คนเจ้าของรถไม่มีโอกาสได้ขาย เอาไปประมูลก็พวกกันเองก็เท่านั้นแหละครับที่ประมูลถูกๆแต่พอเงินไม่พอก็มาฟ้องเอากับผู้เช่าซื้อ สิ่งเหล่านี้รัฐบาลเคยคิดและเคยสนใจบ้างไหมครับ อย่าลืมนะครับมันเป็นฐานรากคนไม่มีรถขับค้าขายก็ไม่ได้นะฮะ ไม่มีรถขับยังไม่พอต้องมานั่งผ่อนหนี้ไม่มีรถอีก ต้องมาแบกภาระต้องไปติดเครดิตบูโรอีก สิ่งเหล่านี้นะครับคือรัฐบาลจะต้องแก้เป็นแต่ผมไม่เชื่อว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะสามารถทำได้นะครับ ผมว่าแค่คิดนี่คิดได้หรือเปล่าวันนี้มึนไปหมดไม่มีทางหรอกฮะ เมื่อวานหรือวันไหนเมื่อวันซืนดิใช่ไหมออกมาแป๊บออกจากบ้านมาอยู่มาดูโรงพยาบาลจุฬาคุณจะไปดูทำไมเขาให้ถ่ายรูปไปคุณดูก็ได้ถ้าจะไปดูแบบนั้น คุณต้องไปลงไปคลุกความจนไปดูความจนคนไม่มีจะกินเป็นยังไงเพราะคุณเนี่ยกินเงินเดือนมาโดยตลอดวันนี้ก็กินเดือนกันเป็นแสนๆเงินมีเป็นล้านๆคุณไม่เดือดร้อนตรงไหนพลเอกประยุทธ์ ลูกเมียก็ไม่ได้เดือดร้อน แต่ประชาชนเดือดร้อนครับเดินไปโรงพยาบาลจุฬาไปดูหน่อยที่แหมยาสูบมันจะสกัดวัคซีนนะปะโตไอ้นี่มันขี้ปะติ๋วไอ้นี่มันขี้กระโลกมันเรื่องกระจอก เรื่องใหญ่คือคนไม่มีจะกินครับคนจะตายประชาชนจะตาย หนี้สินพลุงพลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆรถก็ถูกยึด ยังไม่พอถูกฟ้องอีกถูกยึดทรัพย์ไม่รู้เงินไหนมาจ่ายสิ่งเหล่านี้คือหัวใจนะครับที่คุณจะต้องแก้ไขพร้อมๆกับโควิดปล่อยให้โควิด กว่าจะจบปีนี้ทั้งปีไม่มีทางไม่มีทางนะผู้ชมใครบอกว่าปีนี้โควิดจะหมดบ้างไหมครับ ไม่มีทางหรอกครับอย่าว่าโควิดหมดเลย วัคซีนจะได้ครบสิ้นปีนี้ก็ฝันไปนะครับต่อย นะฝันไปเถอะสิ้นปีบอกจะได้วัคซีน100 ล้านโดสนะฝันไปเถอะไม่มีทาง เว้นแต่ไปทุ่มเอาเงินไปซื้อไอ้ชิโนแวคมาฉีดเหมือนฉีดน้ำเปล่าเนี่ย อันนี้ได้อาจจะเป็นไปได้อยู่ นะสักแต่อ้างว่าโอ๊ยเราฉีดวัคซีนได้ครบ100 ล้านโดสเห็นไหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสัญญากับประชาชนว่าสิ้นปีนี้จะต้องฉีดวัคซีนให้ครบ100 ล้านโดสผมเขาถามว่ายี่ห้ออะไรโอ๊ยก็ไอชิโนแวคไง ตอนนี้เข้ามา30 ล้านแล้วโดยประมาณ อย่างนี้ไม่ถือว่ามีราคานะครับ คุณต้องเอาแอสตราเซเนกาหามาเอาชิโนฟาร์มมั่งเอาไอ้ไฟเซอร์จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน นะครับโมเดอร์นาหรืออะไรก็แล้วแต่วัคซีนที่เป็นยี่ห้อที่ประชาชนก็อยากจะฉีด ไม่ใช่วัคซีนน้ำเปล่ามาฉีดมันเอาเงี้ยมันนับไม่ได้ เพราะเขาไม่เอาสิงคโปร์เขาก็ไม่เอามาเลเซียเขาจะโละทิ้งขณะเขาเหลือตั้ง14 ล้านโดสเขาจะโละทิ้งเลยครับ แต่เรายังขวนขวายที่จะซื้อมาเพื่อจะมาฉีดให้ครบ100 ล้านโดสตามที่พูดไว้อันนี้ไม่ได้นะครับ ถือว่าไม่มีราคาแต่ผมก็เชื่อว่าไม่สามารถทำได้หรอกครับ เพราะฉะนั้นโควิดจะหมดจากสิ้นปีนี้ไม่มีทาง คนจนนะครับวันนี้เดือนสิงหา นะกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาอีก4 เดือนก็สิ้นปีอีกละ หดหู่ไปวันๆจบไปวันๆนะครับวันนี้ขออนุญาตหยิบยกประเด็นต่างๆเหล่านี้ นะครับ หนี้ครัวเรือน วันนี้การบริโภคในครัวเรือนน้อยลงมากผมไม่มีเงินจะจ่าย ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับบางคนใช้คนละครึ่งนี่นะฮะ ยังใช้ไม่หมดเลยเพราะมันมีอีกไม่มีอีกครึ่งหนึ่งไปซื้อ ให้มาครึ่งนะอีกครึ่งหนึ่งต้องไปหามาเองไม่รู้จะไปหาที่ไหน ดูดิครับ เป้าหมายรัฐบาลต้องการกระตุ้นก็ไอ้คนละครึ่งมันก็อีกครึ่งมันก็ยังหาไม่มีขนาดให้มาครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งก็ยังหาไม่มีของคนละครึ่งบางทีก็แพงก็ไปอีกแพงกว่าราคาปกติ เงินออมก็ไม่มี เงินที่มีมาก็ควัก ขนาดกระปุกออมสินคนทุบแล้วทุบอีกนะครับเหรียญสลึงแต่เดิมไม่ก้มเก็บวันนี้ต้องก้มเก็บเหรียญสลึง สิ่งเหล่านี้แหละครับมันสะท้อนว่า วันนี้สิ่งที่เราห่วงนะครับผมหยิบยกมาพูดเนี่ยนะผมอยากกระตุ้นไปยังรัฐบาลว่า คุณลงมาในดินนะครับประยุทธ์ คุณบอกผม work from home อยู่ที่บ้าน นะผมมีงานหลายทำอย่างที่ต้องทำขอโทษทีครับแอบหลับใครจะไปรู้คุณ ผมถามว่าคุณมีความสุขจริงหรือเปล่า คุณมีความทุกข์จริงหรือเปล่า คุณมีความห่วงใยคนไทยจริงหรือไม่ เศร้าใจสลดใจจริงหรือเปล่า หรือเป็นเพียงวาทกรรมที่ออกมาพูดเท่านั้นเอง เพื่อจะอยู่ยาว การทำในสิ่งเหล่านี้ต้องแสดงออกให้ชัดกับระบบราชการอย.ช้าก็ปลดสิครับ ปลดไปเลยทำงานช้าองค์การเภสัชมีนอกมีใน ในการจัดซื้อวัคซีนในการจัดซื้อเครื่องตรวจ ข้าราชการไม่ใช่ไม่ทุจริตนะครับ นั่นแหละครับตัวทุจริตผมจะบอกให้ผมไม่ได้ว่าใครนะครับ ระบบราชการไทยแหละครับตัวทุจริต ไม่ได้เจาะจงไม่ได้ว่ากันทั้งหมดนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้พลเอกประยุทธ์ชามองไม่เห็น อย่างองค์การเภสัชทำไมล่ะครับมันทำอะไรช้านักหนาล่ะครับในการสั่งซื้อวัคซีนยี่ห้อทางเลือกอย.ทำไมอนุมัติช้า ประยุทธ์จันทร์โอชารู้เรื่องบ้างไหมครับ พรก.ฉุกเฉินมีมาไว้เพื่ออะไรเพื่อปราบม็อบ แทนที่จะเอามาเพื่อแก้ไขปัญหาราชการให้รวดเร็วตอบสนองความต้องการประชาชน กลับไม่ได้เอาทำในสิ่งเหล่านี้เลย มันจึงล้มเหลวทุกอย่างนะครับเพราะคนก็จนไปเรื่อยๆแหละครับคุณไม่ได้จนกับประชาชนนะครับคุณรวยขึ้นไปเรื่อยๆคุณมีเงินเดือนกินสลึงเดียวก็ไม่ลด กินก็เรียกว่ากินฟรีก็ว่าได้ครับอยากกินอะไรคนก็ไปซื้อให้ จะกินหัวฉลามจะกินโต๊ะจีนโต๊ะละ 20,000 อยู่ที่บ้านก็นั่งกินได้ครับโต๊ะละ 50,000 โต๊ะละแสนก็กินได้ครับจะกินเป่าฮื้อพวกคุณกินได้ครับ แต่ประชาชน
ดำๆหาน้ำพริกปลาทูมากินยังกินยากเลยครับ นะครับ สิ่งเหล่านี้ท่านผู้ชมครับก็อยากจะฝากนะครับ
มาตอนนี้มีเครื่องเดียวนี่อีกเครื่องหายยังไม่มีตังค์ซื้อเลยไหมเนี่ย <laughs> เวลาใครโทรเข้ามาทีมก็จะโชว์หน้าจอนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นสะท้อนกันมาเยอะๆครับ นะสะท้อนกันมาเยอะๆถ้าเราไม่ได้สะท้อนกัน นะ รัฐบาลนี้หูตึงอยู่แล้วครับ หูหนวกตาบอดครับ นะ ถ้ามีผลประโยชน์อยู่ตรงไหนก็จะตาสว่าง แต่ความทุกข์ความจนของพี่น้องประชาชนบางทีก็ตาบอด นะครับ ครับก็ขออนุญาตใช้เวลาเพียงแค่นี้วันนี้พรรณนาบ่นอยู่พอสมควรแต่บ่นแบบมีสาระนะครับเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนะครับสิ่งใดที่ท่านเห็นว่าจะเป็นประโยชน์ก็เขียนมาในรายการ นะครับผมมีโอกาสเวทีไหนตรงไหนอย่างไรผมจะใช้ในสิ่งเหล่านั้น นะครับวันนี้สิ่งที่พูดคุยคือความยากจนความลำบากหนี้สินพลุงพลัง นะครับ ไม่มีปัญญาใช้หนี้วันนี้ก็บอกรัฐบาลนะครับคุณเข้าใจประชาชนบ้างนะครับอย่ามัวแต่คุยครับมุยโมโอ้อวดนะวัคซีนจะเต็มแขนนะวัคซีนจะเต็มมือหมอนายอนุทินพูดปะโถเอ้ยนะครับเพ้อเจ้อ เพ้อเจ้อสิ้นเชิง วัคซีนจะเต็มมือหมอเต็มยังไงล่ะครับ วันนี้กำลังหารือว่าจะฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาฉีดใต้ผิวอ่ะ คือไม่ใช่ใช้วัคซีนน้อยลง ทุกวันนี้ฉีดเข้าไปในกล้ามเนื้อ มันต้องใช้เท่าไหร่ 0.5 หรืออะไรเนี่ย นะครับแต่ถ้าไปฉีดใต้ผิวหนังเนี่ยมันใช้แค่ 0.1 ไปถึงโน่นแล้วครับ แล้วจะมาคุยบอกว่าวัคซีนเต็มมือหมอเต็มโรงพยาบาลเต็มแขน นะฮะในเดือนนี้สิงหาเนี่ยแม่เพอเจอร์นะครับไล่มันออกไปให้หมดครับ นะถ้าขืนอยู่ไปเท่าไหร่ประเทศไทยก็ชิปมันนั่นแหละครับชิปลอส เอาละครับแม่พูดไปก็ไม่จบสักทีหนึ่งครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ขอให้ท่านจง ระมัดระวังตัวนะครับวันเสาร์อาทิตย์แม้เป็นวันหยุดแต่โควิดไม่หยุดนะครับโควิดไม่นอนไม่หลับไม่นอนไม่พักงาน นะฮะมันทำงาน24ชั่วโมงไม่เหมือนกับรัฐบาลที่ประกาศเคอร์ฟิวนะครับกลางคืนห้ามออกบอกโควิดมันจะออกมานะกลางวันออกมาได้อันนี้คือสมองพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและรัฐบาลชุดนี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ